สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรา มาที่ตลาดปลาในตัวจังหวัด นีงาตะนะคะ ทุกคนตลาดตรงนี้เรามาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีโอกาสที่มาอีกรอบหนึ่งเนื่องจากน้อง คนไทยเขา อยากจะมา
สวัสดีครับ
<laughs> ชมตลาดที่นี่นะคะ ทุกคน แล้ว
ตลาดนี้มีอะไรดีบ้างครับพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาซาซิมิพวกซูชิ
ครับผม อ๋อสดๆเลยไหมครับ
สดๆเลย
ราคานี่มันเปรียบเทียบกับที่อื่นมันเป็นไงบ้างครับต่ำกว่าหรือว่า
เราต้องเข้าไปดูก่อนนะคะ
อ๋อ
ถ้าเราไงก็
คือที่นี่เป็นแหล่งศูนย์รวมเลยใช่ไหมพี่
มันก็มีหลายที่อะนะ
อ๋อ
แต่ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมากันเยอะ
อ๋อเพราะว่าผมเห็นมีรถเยอะมากเลยรถเยอะมากเลย
งั้นเราเข้าไปดูด้านในกันเลยไหมค่ะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะคะ
ได้ได้พี่ได้
ตอนนี้นะนักท่องเที่ยวเยอะนะคะทุกคนดูสิปูน่ากินมากเลยนะคะ เป็นไง เห็นปูแล้วเป็นไงมั่ง
โหใหญ่มากนะครับคิดถึงซีฟู้ดบ้านเราเลยนะ
ฮะ เออเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องน้ำจิ้มซีฟู้ด
เหรอ อืม
ใช่เลย
น่ากินมากเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าดูแล้วน่าจะสดๆแหละอืม
อืม อืม ค่ะ
ครับผมเพราะว่ากล้ามใหญ่มากเลย
อ่า ค่ะ
เหมือนแบบปูอลาสก้า
อืม
ใช่ปูอลาสก้าพี่ใช่ไหมหรือเปล่าเนี่ยใช่
ใช่ ปูกล้ามปู
ปูกล้าม
ใช่ปูอลาสก้าหรือเปล่า
อืมใช่ใช่เพราะว่าปูพวกเนี้ยมันจะอยู่ในน้ำลึกนะที่ผมดูทะเลน้ำลึกนะเพราะว่าความจะโตไง
นะ อ๋อ อ๋อ ใช่
ใช่ใช่
จ้ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะมี
ใช่ ได้
เยอะแยะนะคะ
อ๋อโอ้มีของอันนี้ด้วยนี่
อืม อ๋อ
เขาทำสำเร็จรูปด้วยนี่
อืม
ของสำเร็จรูปเสร็จเลยกินได้เลย
นี่ค่ะอันนี้อาหารก็มี
อ๋อ
อาหารสำเร็จรูปนะ
อ๋อกินได้เลย
คือเขาทำสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นปลาหัวปลา ตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะคางปลาคางปลาทุกคน
อ๋ออ๋อ อ๋อนี่หอย
อันนี้ก็เป็นหอยหวาน
เหมือนหอยหวานบ้านเราเลยนะหอยหวาน
ใช่หอยหวานตุ๋นหอยหวาน อันนี้ก็ปลาแห้งนะคะ ทุกคน
อ่า
นี่เป็นปลาทู ปลาแห้งปลาแดดเดียวคล้ายๆแดดเดียวปลา
อ๋อท้อง อ๋อนี่หมึกนี่หมึก
ซาบะ นี่ก็หมึก
อ๋อหมึก
หมึกแห้งหมึกแดดเดียว
อ๋อ อ๋อ
นะคะ ตลาดที่นี่ใหญ่มากนะคะ ทุกคน
ด้านนี้อะไร
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกไข่ปลาดองเขาเรียกว่า
ไข่ อ๋อ
อะไรนะ เมนไตโกะ
อ่า
อ๋อเมนไตโกะนี่ที่เขาทำแบบข้าวห่อสาหร่ายอ่ะ
อ๋อข้าวหอมสลายอ๋อไส้ปลาใช่ไหมไส้ไข่ปลา
ไส้ข้างในอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ไข่ไม่เหมือนกันเนี่ยผมว่าไข่ไม่เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นไข่ปลาแซลมอนที่เขาเอาไปหมักดองอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกซิซิโกะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนอันนี้ไข่ปลาอะไรนี่มันต่างมัน
อันนี้ไอเมนไตโกะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลือง
อันนี้เป็นอีกุลาคือปลาแซลมอนที่เอาใส่หน้าซูชิอ่ะ
ๆอ๋อถึงว่ามันจะสีสดๆหน่อย
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ไข่ปลาเยอะมากไม่เหมือนกันอันนี้อะไรปลาอะไรไข่ปลา
ไข่ปลา อันนี้ก็ไข่ปลาดองเหมือนกัน
อ๋อไข่ปลาดอง อ๋อ
แต่จะมีรสเผ็ดรสไม่เผ็ดไงอันนี้แบบไม่เผ็ดถ้าไม่มีไม่เผ็ดเขาก็เรียกอีกชื่อ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้นี่เขาเขียนนะทาราโกะ
อาราโกะ
ทาราโกะแบบไม่เผ็ดนะคะ
อืม
อันนั้นเป็นไส้โกะแบบเผ็ดนะคะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ค่ะมาดูด้านนี้มั่ง นี่ก็จะเป็น
แซลมอน
แซลมอน อันนี้แซลมอนเค็มนะคะ
แซลมอนคนนี้เขาไปแช่อันเนี้ยซีอิ๊วเลยหรือหมักแล้ว
อันนี้เขารสชาติเกลือเขาหมักมาเรียบร้อย เราสามารถเอาไปย่างแล้วกินกับข้าวร้อนสวยๆกินกับข้าว
อ๋อ
ร้อนๆนะ
อ๋อ
ก็จะมีผักดองแล้วมีซุป
อ๋อ
นี่ค่ะมีไหลนี่ก็นี่อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก
ว้าว ว้าว
ชาเกะ
เออ
ปลาชาเกะเค็มอร่อยนะพี่ชอบกินมากแต่อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแซลมอน
อืม
อันนี้แซลมอนเค็มเหมือนกันอันนี้เขาหมักเกลือมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเค็มหมักเกลือฮะ
หมักเกลือหมักมิโซะใช่ไหม
อ๋ออันนี้เหมือนปลาร้าเลยอันนี้ปลาร้าไหม
อันนี้หมักมิโซะ ไม่ใช่ปลาร้ามิโซะ
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่
มิโซะที่ทำซุปอ่ะ
อ๋อ ดูสีเลยนึกว่าปลาร้าบ้านเรา
ไม่ใช่มิโซะผักมิโซะ
อ๋อไม่สด
อันนี้เป็น แซลมอน smoke อ่ะ
อ๋อลมควันไหมฮะไม่ใช่อ๋ออ๋อสโมกลมควันควันครับผม
ลมควัน ใช่
อ๋อ
มันจะมีหลายอย่างนะ
อ๋อ
คืออันนี้คล้ายๆแบบปลาแห้งนั่นแหละ แต่หมักมาเรียบร้อยแล้วจะอร่อย
อ๋อหมักแล้วลมควันไปนิดนึง
จะเป็นรสชาติเค็มอ่ะอร่อย
อ่า ผมนึกว่าปลาเป็นตัวเป็นๆสดๆนะแต่ว่าอันเนี้ยคือที่เขาทำแล้วเนาะ
อ๋อต้องไปอีกด้านหนึ่งนะ
อ่า
ไปเรา
อ๋ออันเนี้ยเมื่อกี้มาเนี่ยผ่านมาผมว่ามันหลากหลายเนาะ
ใช่เราไปอีกที่หนึ่ง
ครับผมหลากหลายมาก
ก็จะเป็นซาซิมินะ
อืมอืมไปกินซาซิมิได้เลย
ซาซิมิก็น่ากินมาก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกปลากระพงแดงนะคะทุกคน
อ๋อ อ๋อ
นะ
เรียบร้อยแล้ว
แซลมอน
อย่างนี้ก็ไปทำซาซิมิเลยใช่ไหม
เอานี่มานี่ดูซาซิมิตรงนี้ นี่เขาทำเป็นเซตเรียบร้อยแล้ว
ว้าว ว้าว อ๋อนี่เป็นเซตไปกินได้เลย
ได้กินแล้ว
อืม
เอาไปกินได้เลยอันนี้เป็นซูชิซูชิน่ากินมากเห็นปะ
อ๋อ
ซูชิน่า 1,300นะก็ถือว่าไม่แพงนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ที่นี่ขายถูกเลยแหละ
อืม
ไม่แพง
อืม
1,300นะน่าอร่อยมากอะ ชิ้นปลาใหญ่มากนะ
ใช่ใช่
น่ากินมาก
สดเลย
สดๆเลย นี่ก็จะเป็นไอ้ไข่หอย อันนี้จะเป็นหอยเม่นกับ
หอยเม่น
อิกุระไข่ปลาแซลมอน น่าจะเป็นหอยใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
ปลา
น่ากินนะก็ถือว่าไม่แพงนะ ที่นี่ขายถูกก็เป็นตลาดปลาเลย
อ่าเดี๋ยวผมไปลองหน่อยโอเคนะ
เอาหอยไหมเอาหอยไหมเอาหอยอร่อยถ้าจะซื้อ
อ่า
ถ้าพี่จะแนะนำนะ
อ่าฮะ
ถ้าปลานี่ก็ธรรมดาไปครับเรากินหอยเนี่ย
อันธรรมดา อันนี้หอยเหรอ
หอยอร่อย
อ่าโอเคโอเค
หอย
เดี๋ยวลองไปสักกล่องหนึ่งไปลองดู
เอาไปกล่องเลยหยิบเลย
ครับผม
เออ
ลองดูสักกล่อง
อ่า ค่ะทุกคนเราเข้ามาตลาดนี้นะเราจะไม่พลาดเลยนะคะทุกคนชอบมากเลยนะคะแซลมอนเค็มนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
เราก็จัดไป1แพ็คนะคะทุกคน
อืม ครับผม
นะ
อ่าครับ
นี่หนึ่งอย่างนะคะทุกคนคือเมนไตโกะนะคะเราจะทำเป็นข้าว ใส่เบนโตให้สามีนะคะทุกคนจัดไปอีก1แพ็คนะคะ ค่ะ เราก็วนมาด้านนี้เหมือนเดิมนะคะไหนๆมาแล้วก็ เอาซูชิไปฝากสามีสักแพ็คหนึ่งนะคะทุกคน นะคะน่ากินมากนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าขายไม่แพงนะคะ เนื้อชิ้นใหญ่มากเนื้อปลาชิ้นใหญ่มากนะคะเอาละทุกคนตอนนี้นะคะเราก็
ครับผม ว้าว
ไปเดินในตลาดสดมาแล้วนะเป็นไง
ครับผม
ได้อะไรมามั่งหลายอย่าง
ก็ โอ้อันนี้ได้มานะก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ได้แน่คือ
ซูชิ
เราเห็นคือซูชิเนาะก็คืออย่างที่
หน้าหอยนะ
พี่แกแนะนำเนาะ อ่าหน้าหอยผมว่าโอเคเจ๊บอกโอเคเลยนะอันนี้ต้องซูชิแล้วก็
หน้าหอย นะลองไปกินดูเนาะ ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับใช่เพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยทานสด
เออโอเค
ใช่ครับใช่ เอออันนี้พี่ได้นี่มาด้วยเหรอเนี่ย
ได้ไปหลายอย่างนะ
ใช่ ได้มาหลายอย่างเนาะได้ไข่ปลาด้วยเนี่ยครับผม
ใช่ ใช่
อืม ไข่ปลา
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจออะไรนะเราเดินไปด้านหน้าดูเนาะเผื่อไป
ครับ
เดิน
ได้โชว์ตลาดหน่อย
โอเคค่ะทุกคน
ตรงนี้เป็น
สำหรับตลาดตรงนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นทะเลนะคะเดี๋ยวพาทุกน้องไปดูชมทะเลดู
ครับผม
นะคะ
อ๋อนี่ติดทะเลเลยพี่
นี่ไงแล้วก็เป็นตึก ตรงนี้นะคะตึกสูงมากเลยนะคะสูงที่สุด ในจังหวัดนีงาตะนะคะทุกคน
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะเนื่องจากเราเคยถ่ายให้ทุกคนดูแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน
อ๋อนี่อันนี้คือ ลงสู่ทะเลใช่ไหมก็คือปากน้ำ
ใช่ใช่
อ๋อเขาเรียกปากน้ำนะถ้าเกิดแบบเมืองไทยก็คือปากน้ำก็คือลง
ไม่น้ำแม่น้ำจะไหลเข้าสู่ทะเลค่ะทุกคนสำหรับตลาดปลาที่เรามานะคะด้านหลังก็จะเป็นทะเลตรงนี้สวยงามมากนะคะทุกคน
เขาเรียกปากน้ำมาออกมาสู่ทะเล
เป็น เป็นน้ำจืดนะคะทุกคนไหล <laughs> เป็นน้ำจืดนะคะทุกคนไหลสู่ทะเลตรงนี้นะคะทุกคนค่ะตรงโน้นนะคะ วิวสวยงามมากเลยนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยนะคะก็จะมีตึก สูงที่สุดเลยนะคะที่จังหวัดนีงาตะเดี๋ยวเราจะสอบถามหน่อยนะคะว่าเป็นตึกชื่ออะไรนะคะ ค่ะทุกคนมีชื่อว่าโรงแรมมิโกะนะคะมิโกะนะคะโน่นค่ะมีชื่อบอกเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะคะก็เลยไปสอบถามให้ นะคะทุกคน ค่ะ ตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะวิวสวยมากแล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยนะคะทุกคน นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวจังหวัดนีงาตะนะคะทุกคนตรงนี้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะตึกที่สูงที่สุดนะคะสามารถขึ้นไปแล้วก็ชม วิวทัศน์ในตัวจังหวัดนีงาตะได้รอบๆเลยนะคะทุกคนนะคะตรงนี้นะคะตรง
แล้วตรงนี้มีของฝากด้วย
ก็จะมีเรือประมง นะคะ จอดเยอะแยะเลยนะคะทุกคนนะเห็นไหมนะคะทุกคน ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบนกมีนกไปนก
<laughs>
แสดงว่าตรงนี้มีปลา
เป็นไงน้องชอบไหม
ชอบแสดงว่าตรงนี้มีปลาก็มีนกไงฮะ
ปลาเพราะว่าปลา
เออ
นกจะมากินปลาใช่
ใช่ใช่ตรงนี้ต้องมีปลามีนกบินแล้วโฉบแล้วโฉบแล้ว
ใช่ น้องเขาชอบนกมากเลยนะคะโน่นบินล่อนไปล่อนมาตรงโน้นนะคะ
ไหนเห็นได้ชัดอ่ะบินมาเห็นชัดๆเลย
ใช่ใช่
ครับ ก็ดีตรงนี้มีนี่มีของฝากให้พี่นั่งทานได้เพราะว่า
ใช่ร้าน ด้านหน้าก็จะเป็นแบบตลาดปลาที่เราไปมาเมื่อกี้นะคะทุกคนตรงนี้นะคะ
ก็มีอาหารแพ็กเกจทานได้เลย
ตรงโน้นก็จะเป็นตัว จังหวัดนีงาตะนะคะที่เห็นตึกเยอะๆตรงโน้นนะคะทุกคนนะคะ
วันนี้อากาศดีครับพี่
วันนี้ไม่ สำหรับเดือนนี้นะคะแดดไม่ค่อยมีนะคะอากาศจะอึมครึมแบบนี้นะคะทุกวันเลยนะคะทุกคน นะคะ โอเคนะคะไว้พบกันคลิปหน้านะคะ
ครับบาย